ถนนหมายเลข 101 ครับ ขากลับจากอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จากจุดตรงนี้ไปถึงอินดอยแถวบ้านเจริญราษฎร์นี่ก็ประมาณสัก 20 กิโลครับ โอ้ วิวสวยอะ ข้างหลังก็วิวสวย มีเป็น จุดชมวิว ลายทางอยู่หลายจุดเลยนะครับ เราจะลอง แวะเข้าไปชมหน่อยไหม <laughs> ตรงนี้ก็ปลูกต้นไม้ แมคโครก็กำลังทำงานอยู่ โอ้ ดูตรงนี้สิครับที่เขากันดินสไลด์อ่ะ โอ้โห ทำเป็นผนังปูนขึ้นเลย สุดยอด สูงเลยนะนี่นะ ปัญหาคือมันจะ รับน้ำหนักของดินสไลด์ไหวไหมแค่นั้นนะ ก็น่าจะไหวนะ เพราะว่าวิศวะเขาก็น่าจะออกแบบมาดีอะเนาะ ช่วงนี้เป็นขาลงดอยครับ ขาลงภูเขา ลงอย่างเดียว ป่าก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะ เนี่ยเขาตัดถนนลงเยอะเลยนะครับเนี่ยขุดลงเยอะเลยจน ข้างถนนเนี่ยเป็นหน้าผาดินหมดเลย สมัยก่อนแบบวิ่งมาไม่มีหน้าผานะ เพราะว่า ถนนน่ะมันจะอยู่สูงกว่านี้ครับ อันนี้เขาทำใหม่ ตัดถนนลง ตัดถนนลงแล้วก็ขุดลงเยอะกว่าเดิมอีก เดี๋ยวดูภาพที่มันกว้างๆกว่านี้หน่อย น่าจะเป็นถนนประมาณ3เลนไหม เนี่ย น้ำ ประมาณ3เลนนะเนาะ ไม่น่าจะถึง4เลน ดูหน้าผาตรงนี้สิครับ <laughs> สุดยอด แบบแมคโครแบบ ขุดลงขุดลงอย่างเดียวอะ ขุดลงเยอะด้วยอะจนแบบเป็นหน้าผาเลยอะ สุดยอด ข้างหน้าก็จะมีหมู่บ้าน บ้านอะไร สำนักงานสำนักก่อสร้างทางที่1ทางหลวง นี่บ้านอะไรนะ เดี๋ยวอ่านชื่อบ้านหน่อยบ้านอะไร ผ่านมาบ่อยไม่เคยได้อ่านชื่อบ้านสักที ชื่อบ้านอยู่ไหนไม่รู้ครับ ดูตรงนี้สิเห็นไหมเป็นชั้นเป็นชั้นไปยืนตรงนั้นน่ะ <laughs> ถ่ายรูปน่าจะสวย <laughs> วิ่งสบายครับผม วิ่งสบายมาก แต่ก็ยังเหลือจุดที่ยังทำไม่เสร็จอยู่ประมาณสัก2จุดหรือ3จุดเนี่ยครับ จุดที่ยังไม่ได้ ลาดยางอะนะประมาณ 2-3 จุด แต่ว่าถนนทั้งเส้นนี่ทำ ไปแล้วประมาณสัก 60% ครับ ดูดิ <laughs> เป็นหน้าผานะสุดยอด เห็นในรูปเนี่ยไม่สูงนะแต่ว่า ภาพจริงๆอ่ะสูงนะนี่นะ สถานที่จริงเนี่ยสูงมากเนี่ยผาตรงเนี้ย รถถ่ายหนังเหรอ โอ้ ดูเถอะครับพี่น้อง <laughs> ดูเอาเลยถนนทล.101 เส้นทุ่งช้างเฉลิมพระเกียรติครับเนี่ย เขาทำอย่างดีเลยนะ น่าจะเป็น4เลนแหละ เพราะบริเวณนี้มีเป็น เกาะกลางขึ้นมาแล้วเนี่ย ปิดทางใช้ทางเบี่ยง เอ๊ะช่วงนี้ทำไมถนนกว้าง ช่วงเมื่อกี้ทำไมถนนมันแคบกว่านี้ ผมว่า วิวมันสวยนะ ถ้าจะว่าเป็นถนนลอยฟ้านี่ก็น่าจะเรียกได้เลยนะครับ เพราะว่า ถนนเส้นนี้ มันจะวิ่งตามสันเขาอะเดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับ สวยอะ สร้างกำแพงขั้น นะ ผมว่าน่าจะสร้าง ช่วงที่เป็นทางโค้งเนาะ กำแพงขั้นเนี่ยนะ เสาไฟต้นนี้จะล้มแล้ว <laughs> เอียงอะ <laughs> เห็นไหมครับ เราวิ่งมาจากบนโน้นนะครับ <laughs> วิ่งลงมาเรื่อยๆ โค้งลงมาเรื่อยๆ แล้วเราก็จะยังจะวิ่งลงไปเรื่อยๆอยู่นะ <laughs> นี่ถ้าแบบบินโดรนเนี่ยโอ้สุดยอดสวย เสียดายไม่มีโดรนครับ <laughs> โรงเรียนบ้านปางห่ม เด็กกำลังเลิกเรียนพอดี มี รถน้ำ แฉะนิดนึง ฝั่งโน้นก็ยังมีการ นั่นอยู่นะครับ น่าจะประมาณสักปีกว่านะ ก็น่าจะเสร็จ หรือไม่ก็อาจจะไม่ถึงประมาณ 6-7 เดือนเนี่ยน่าจะเสร็จหมดทั้งเส้นนี่นะ บุ๋ย ชอบมากเลย แมคโคร นี่ถ้าเป็นกล้องแบบ 360 องศานะครับติดหน้ารถอย่างเงี้ยเราจะสามารถมองเห็นวิวข้างทางได้นะ วิวข้างทางนี่สวยมากเลยครับ สวยมากๆนี่ผมว่าจุดนี้เป็นจุดที่สวยที่สุดของถนนเส้นนี้เลยนะ <laughs> เป็นถนนลอยฟ้า เนี่ยเรียกได้เลยว่าเรียกว่าเป็นถนนลอยฟ้าได้เลยครับตรงนี้นะสวย สวยมากจริงๆครับ ไม่แพ้ถนนทางนู้นนะครับทาง หมายเลข3เลยครับเนี่ยผมว่านะถ้าทำเสร็จเนี่ยสวย ดาว TikTok เตรียมตัว <laughs> มาเต้นกลางถนนได้เลยครับ <laughs> ล้อเล่นครับ โอ้สวยจริงๆยอมรับ อยากจะเก็บรายละเอียด ทุกโค้ง ทุกมุมเลยครับ ผมว่ามันสวยจริงๆตัดบางช่วงออกไม่ได้จริงๆอ่ะ <laughs> มันสวยทุกช่วงนะถนนเส้นนี้นะ โอ้ สวยสวยสวย ทำเสร็จผมว่าน่าจะมีเป็นพวกร้านกาแฟพวกอะไรเยอะขึ้นมา สัก 4-5 ร้านอยู่แหละผมว่านี่นะ คาเฟ่ กาแฟ เพราะว่าวิวก็สวยมาก นั่งชมวิวจิบกาแฟตรงนี้ไปผมว่าโอ้โห สุดยอดแล้ว ไม่ต้องมีร้านก็ได้ครับ ก็ ชงกาแฟมากิน มีเก้าอี้ตัวหนึ่ง ก็นั่งจิบดูวิวไป ชิว ถนนก็ เมื่อกี้กระโดดนิดนึงครับ ลืมมอง พอแซงได้ไหมเนี่ย จะได้เห็นวิวสวยๆ เนี่ยผมว่ามุมเนี้ยสวยที่สุดละ ดูสิ ข้างหลังเป็นภูเขาอะ ชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ป่าก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะประมาณสัก 70% น่ะ ยังไม่ได้เป็นไร่ข้าวโพด โอ้ยมองไปเลยถนนเนี่ยตัดขอบฟ้าเลยเห็นไหมครับนี่สุดยอด สุดสุดสวย <laughs> อยากมีเวลาจังเลยเดินชมวิว ว่ามันมีจุดที่เราชมวิวก็หลายที่อยู่นะเขาทำไว้อะ นี่ดูเนินนี่สิ เนินเนี่ยถ้าทำเป็นจุดชมวิวตรงนั้นน่ะ ตรงต้นไม้นั่นน่ะ สองต้นสุดท้ายว่าสวยเลยนั่นน่ะ เนี่ยทำเข้าไปตรงเนี้ย โอ้สวย สวยมากมากสวยมากมาก ดูสิ ลงอย่างเดียวตอนนี้เรากำลังที่จะลงดอยแล้วนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็สวย ดูสิ โอ้ สุดๆสวยสุดๆ เดี๋ยวเราก็ จะจบคลิปกันตรงบ้านห้วยเจริญราษฎร์นะครับ ตรงที่เป็นตีนดอยเนี่ยครับที่จะขึ้นมายังอำเภอเฉลิมพระเกียรติเนี่ยมันจะมีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งตีนดอยครับ ก็ขอจบคลิปไปตรงนั้นนะครับ ถ้าลากยาวคลิปไปถึงอำเภอทุ่งช้างเนี่ยคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าเราจะไปถนนเส้นไหนเดี๋ยว ติดตามชมครับผม ขอบคุณครับ <laughs>